สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้สับปะรดสีที่แอดมินปลูกไว้ที่บ้าน ออกดอกสีสันหวานแหวว จึงถือโอกาสนี้นำเรื่องเล่าดีๆเกี่ยวกับสับปะรดมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ใครอยากรับฟังเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสับปะรดสี ก็ตามมาเลยนะครับและเมื่อฟังแล้วชอบอกชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ สับปะรดสีตามความเชื่อของคนจีนนะครับ เชื่อกันว่าเป็นต้นไม้แห่งความโชคดี เพราะในภาษาแต้จิ๋วเรียกสับปะรดว่าอั่งไร แปลว่าเรียกสีแดงมา โดยคำว่าอั่งแปลว่าสีแดงส่วนคำว่าไร้แปลว่าเรียกมาหาเรา ซึ่งสีแดงนี้คนจีนเชื่อกันว่าเป็นสีแห่งความโชคดี ดังนั้นคำว่าอั่งไรเมื่อรวมกันจึงแปลความได้ว่าเรียกสีแดงมาหา หรือเรียกความโชคดีมาหาเรานั่นเอง สำหรับความเชื่อแบบไทยสายมูก็เชื่อกันว่าบ้านใดที่ปลูกต้นสับปะรดสีไว้ในบ้าน จะช่วยทำให้ผู้อยู่อาศัยมีชีวิตที่ราบรื่นรุ่งเรือง เงินทองไหลมาเทมาไร้ปัญหาและอุปสรรคต่างๆนานาในการดำเนินชีวิตอีกด้วย แอดมินเลยถือโอกาสนี้จัดทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อมอบให้กับทุกๆคน ที่ได้เห็นคลิปนี้ก็ขอให้มีชีวิตที่ราบรื่นรุ่งเรือง เงินทองไหลมาเทมาไร้ปัญหาและอุปสรรคใดๆในการดำเนินชีวิต โชคดีมีชัยทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกๆคนไปก่อน หากชอบคลิปแบบนี้ให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดโอกาสในการรับชมคลิปดีๆที่จะมีมานำเสนอท่านต่อไป สวัสดีครับ